ใครแพ้เสียห้าพันมาสามสองหนึ่งอันไหนดีกูว่าอันนี้เอากูเอานี้เลยอุ้ยเป็นไง
มา กูอันนี้กูอันนี้อ่ะมากูก็ไม่โดนอ่ะมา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 กูไม่กลัวไอ้เหี้ย
กูไม่กลัวไม่กลัวเสียห้าพันที่มึงก็มาดิ เออ
มาดิ
เออกูไม่เสียห้าพันแน่ๆหรอกเอาเอา
มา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 กูเอาอันเดิม
วัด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 เวทอะกูเปล่า อ่ะกูเหมือนกัน
เออมาดิไอ้เหี้ยลงลง
กูไม่รอดเด้อกูเห็น อันต่อไปเอ่อวัดเวทกูเปล่ากูวัดเวทตรงนี้ต่อเอากูปะล่ะ
มา กูไม่วัดเวทกูไม่วัดเวทกูมาทางนี้กูมาทางนี้อ่ะมามามา
อ่ะ โอเคสามสองหนึ่งชึบ
เทสามสองฮึบอ่าเนี่ยกูรอด
อุ้ย รอดว่ะรอดว่ะรอดว่ะ
รอด
ไอสัตว์มาอันต่อไปเอ่อ
มาไอ้เหี้ยตายแล้วก็วัดเวท
วัดเวทอ่ะวัดเวทอ่ะวัดเวทตรงนี้เหมือนเดิมไป
อ่ะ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 เอาเอากูเอาด้วยอ่ะอ่ะสาม
สาม สองหนึ่งเฮ้ย
อ่า
ยีดรอดว่ะยีด
อ่ารอด
ไอ้เหี้ยต่อไปมันคือระเบิดรัสเซียเว้ยมึงคิดว่าแบบเขาเรียกว่าอนุภาคมันจะแรงขนาดไหนอะระเบิดรัสเซียมึงคิดว่าไง
มันก็คงเหมือนนิวเคลียร์ไอ้เหี้ยกูว่านะ
ได้เหรอใครแพ้เสียห้าพันนะเว้ย
แบบขีปนาวุธอ่ะเออ
เสียห้าพันนะคิดดีๆนะเหลือสองอันสุดท้ายแล้วนะจะได้ห้าพันหรือเปล่าอืมอันนี้อ่ะมึงเชื่อกูไหมอันเนี้ยวัดเบสเลยมึงอันนี้ดีกว่ากูเชื่อเชื่อกูอันนี้ดีกว่า
เออ อ่ะกูเชื่อมึงวัดเวทเหมือนเดิมอ่ะ
อ่ะสามสองหนึ่ง
สามสองอาชีพหายแล้ว
เชี่ยระเบิดรัสเซีย
พี่ชาย